ทำเหยื่อหัวจิ๊กใบสปินคู่ โอ้โห ใบคู่เลยเหรอ
ก็จะใช้ไม้เป็นแม่พิมพ์นะครับ นำตะขอที่ต้องการจะทำมาทาบกับไม้ก่อน เพื่อหาตำแหน่ง ตำแหน่งที่เจาะก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็ใช้สว่านนะครับ เจาะตรงนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปก็จะใช้เลื่อยนะครับ ผ่าตรงกลาง เพื่อให้ตะขอเนี่ยลงไปได้นะครับ ก็มาแค่นี้นะครับ ลองใช้ตะขอมาทาบดูนะครับ จะรอในตำแหน่งนี้นะ ต่อไปจะนำลูกหมุนก้านยาวนะครับ มามัดเข้าติดกับตะขอ นี่นะฮะ ผมจะตัดเลยนะครับ ไม่อยากให้ใบหลิวยื่นเลยตะขอไปมาก ก็จะใช้ประมาณนี้นะฮะ ดัดลูกหมุนแกนยาวขึ้นนะครับ ครับ ให้มันรับกับตัวตะขอพอดีจะใช้ลวดอ่อนมัดลูกหมุนก้านยาวกับตะขอเข้าด้วยกัน แบบนี้นะครับ ต่อไปก็มาวางบนแม่พิมพ์ จะต้อง เจาะร่องให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะฮะ เพราะว่าลวดยังโผล่ขึ้นมา ต้องเจาะร่องตรงนี้ให้ลึกลงไปเลยนะครับ ลองใช้ตะขอทาบดูนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ต่อไปจะใช้ตะกั่ว หล่อเลยนะครับ พอเย็นแล้วก็มาดึงออกกันนะครับ ก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาแต่งกันหน่อยนะฮะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็จะติดใบสปรินนะฮะ ใบสปรินคู่นะครับ จะลองเกี่ยวกับปลายางหน่อยนะฮะ ปลายางก็ทีนี้ก็ตัวเล็กกว่านิดนึงนะครับ ป่ะ เดี๋ยวจะไปสภาพนี้เลย ป่ะ ทดสอบพร้อมกันครับ โอเค ถึงมาแล้วนะครับ เกี่ยวเหยื่อได้เลย หมายแรกไปแล้วนะครับ อุ้ยเอาเลยครับหมายแรกโดนเลยครับโอ้โห เรียบร้อย จอดรถปุ๊บตีเอาปุ๊บเลยครับแหม อ้าว ปลายางหลุดไปแล้ว <laughs> โอ้โหนะครับ เมื่อกี้ วัดเบาไปหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะปกติไม่ค่อยใช้เหยื่อยางนะครับ หลุดไปแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลองใหม่แสดงว่ามันได้ผลนะครับเนี่ย ไปครับ เหยื่อค่อนข้างเบานะครับเล่น น้ำตื้นนี่โอเคเลยนะฮะ เหยื่อเบาลากเร็วไม่ค่อยได้นะครับก็จะเหินนิดนึง กัดไม่โดนนะครับกัดไม่โดน แหม น่าจะรู้ตัวนะครับ ปุ่น ที่โคนฟุ้งเลยนะฮะ ลองไปเดินไปดูที่ เกิดเหตุเมื่อกี้หน่อย นี่นะครับน้ำขุ่นเลยนะฮะ ต้องย่องนะครับเข้าหมายเพราะว่าน้ำตื้นนะครับเดี๋ยวปลาตกใจหมดโอ้โห ไปแล้วครับ หมดโผล่แล้วมั้ง โอเคตรงนี้ก็สุดคลองแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะตีย้อนกลับไปที่เดิมนะครับ ตรงที่ตีไม้แรกแล้วปลากัดนั่นนะฮะ โอเคไปครับโอ้ เก็บลองอีกทีนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้นด้วยนะฮะ กัดครั้งเดียวก็น่าจะเข็ดไปแล้วนะครับ โอเคสรุปแล้วนะครับเหยื่อหัวจิ๊กสปินคู่วันนี้เราก็ ถือว่าใช้งานได้ผลนะครับ แต่เผอิญคนตกอ่อนไปหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดกับเหยื่อยางสักเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับการทำเหยื่อครั้งต่อไปถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ